เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่ารู้สึกผิดหวังมากครับที่ไม่สามารถพาทีมพลิกสถานการณ์กลับเข้าสู่รอบเซมิไฟนอลในยูโรปาลีกได้ แต่อย่างไรก็ตามครับก็ภูมิใจกับลูกทีมนะครับที่สามารถกลับมาชนะได้อีกครั้งหนึ่งครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างคล็อปป์พูดว่าไงบ้างไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเกมเลกที่2นะครับของฟุตบอลยูโรปาลีกในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับเป็นเกมที่แบกาโมครับอตาลันตาครับเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับทีมเต็งแชมป์ในรายการนี้ ซึ่งเกมแรกครับที่เจอกันที่แอนฟิลด์ครับปรากฏว่าทีมอย่างอตาลันตาทำผลงานช็อกโลกครับด้วยการไปชนะลิเวอร์พูลถึงถิ่นครับ3-0ครับแน่นอนครับในเกมนี้แฟนบอลหลายคนก็คาดหวังนะครับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้อีกครั้งหนึ่งในการเจอกับทีมอย่างอตาลันตาและเกมนี้ครับดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นแบบนั้นครับเพราะเปิดฉากเริ่มเกมมาเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้นนะครับทีมอย่างลิเวอร์พูลก็ได้ประตูออกนำอตาลันตาก่อนจากจุดโทษของโมซาลาห์ยิงเข้าไปอย่างมั่นใจนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับ ลิเวอร์พูลก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับแต่เกมนี้มันดูเหมือนว่าไม่ใช่วันของลิเวอร์พูลนะครับสร้างสรรค์โอกาสยิงประตูใส่อตาลันตาได้เพียงแค่ 10 ครั้งเท่านั้นนะครับเข้ากรอบไป 5 ครั้งนะครับคือถ้าเกิดดูจากสถิติวันนี้ก็ถือเป็นการที่ลิเวอร์พูลเล่นและก็สร้างสรรค์โอกาสในการยิงประตูคู่แข่งได้น้อยกว่าปกตินะครับโดยจบเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลทำได้ดีที่สุดนะครับก็ด้วยการบุกไปชนะทีมอย่างอตาลันตาถึงแบกาโมครับ1-0แต่ก็ไม่ดีเพียงพอนะครับที่จะสามารถพลิกสถานการณ์ผ่านเข้าสู่รอบเซมิไฟนอลได้แหละครับ โดยหลังจบเกมนี้นะครับทางเจอร์เก้นคล็อปป์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเจ้าตัวรู้สึกผิดหวังมากๆนะครับที่ไม่สามารถพาทีมพลิกสถานการณ์ผ่านเข้าสู่รอบเซมิไฟนอลได้แต่ก็ภูมิใจนะครับกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมที่สามารถกลับมาชนะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยบทสัมภาษณ์ของคล็อปป์นะครับก็บอกว่า ทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับถือว่าเจอกับอุปสรรคที่ใหญ่ครับหลังจากแพ้ในเกมแรกมา0-3 และผมผิดหวังนะครับที่ทีมตกรอบแต่ฟอร์มแบบนี้นะครับคือการตอบสนองที่เราต้องการผมมีความสุขกับช่วงเวลาส่วนใหญ่ของเกมนี้เพราะมันแสดงถึงความทุ่มเทความกระหายและก็พลังงานออกมา หากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ฟิตกว่านี้เขาคงจะอยู่ในสนามได้นานมากยิ่งขึ้นแต่เขาสามารถลงเล่นได้ในเกมนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออยู่แล้ว นอกจากนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปป์ยังพูดไปถึง 3 เกมก่อนหน้านี้นะครับที่แพ้กับอตาลันตาแพ้พาเลซและก็เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดยคล็อปป์บอกว่าตลอด 3 เกมก่อนหน้านี้เราสร้างสรรค์โอกาสยิงคู่ต่อสู้ไป 67 ครั้งแต่เราไม่สามารถชนะคู่แข่งได้มันคือเรื่องที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก แน่นอนว่ามันคือความผิดพลาดของเราวันนี้เราก็รีบเร่งเกินไปหลายจังหวะแต่มันไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่และก็ถือว่าเราสามารถกลับสู่เส้นทางแห่งชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราต้องกลับไปทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพรีเมียร์ลีกเราเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเพื่อฟื้นฟูร่างกายสำหรับเกมเยือนฟูแล่มและมันจะเป็นเกมที่ยากอีกครั้งหนึ่งและนี่แหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของทางเจเก้นคล็อปป์แหละครับ และโมซาร่านะครับหลังจากที่ยิงประตูได้ในเกมนี้จากจุดโทษในนาทีที่7นะครับจากนั้นนะครับเขามีโอกาสยิงประตูได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงท้ายเกมครึ่งแรกแต่ก็ยิงพลาดไปและก็โดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่66ครับผู้สื่อข่าวก็มีการถามถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะครับโดยเจเก้นคล็อปป์ก็บอกว่าผมไม่มีความกังวลนะครับมันคือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นกับกองหน้าได้ทุกคนและทุกคนก็ต้องผ่านมันไปให้ได้เช่นเดียวกับโมซาร่าโมคือหนึ่งในผู้เล่นที่มากประสบการณ์ที่สุดในทีมชุดนี้ นั่นแทบจะบอกได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพลาดโอกาสดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยและวันนี้เขายิงจุดโทษได้อย่างสุดยอดและก็นิ่งมากและนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของเจเก้นคล็อปป์ที่พูดถึงโมซาร่าล่ะครับ และนี่แหละครับก็คือสถานการณ์ของลิเวอร์พูลณเวลานี้นะครับจาก4ถ้วยที่มีโอกาสในการลุ้นแชมป์ครับตอนนี้เหลือเพียงแค่2แชมป์เท่านั้นแล้วนะครับเพราะว่าตกรอบฟุตบอล FA ครับไปด้วยการแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับยูโรปาลีกครับก็ตกรอบครับด้วยการแพ้ทีมอย่างอตาลันตาส่วนตอนนี้ครับอีก1ถ้วยที่สามารถลุ้นแชมป์ได้นั่นก็คือพรีเมียร์ลีกครับตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่3ของตารางครับมี71แต้มตามหลังทีมจ่าฝูงอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้2แต้มขณะที่เกมการแข่งขันยังเหลืออีก6นัดนะครับก็ถือว่าโอกาสก็ยังเกิดขึ้นได้ที่จะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับก็อาจจะเป็นเรื่องดีเหมือนกันนะครับที่ตกรอบยูโรปาลีกไปนะครับแล้วก็มาเน้นในเกมพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าปีส่งท้ายเจเก้นคล็อปในปีนี้นะครับลิเวอร์พูลจะได้กี่ถ้วยนะครับก็ต้องมาตามลุ้นกันแล้วครับและเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำมันเพื่อสุขภาพอยู่ในเวลานี้นะครับแนะนำโน่นเลยครับน้ำมันเพื่อสุขภาพเอเมอรัลนะครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับน้ำมันคุณภาพอย่างเอเมอรัลครับ